ก็คือการ ไม่เยอะครับ ก็ประมาณชั่วโมงละ 15 บาท โอเคเบอร์มา
ไปได้ เดี๋ยวสิสัมภาษณ์สองคนนะ ว่ามื้อนี้ได้งาน จักพันแหละ
ยามพนักงาน ติดต่อบ่ได้เลย
ไปได้สร้างแง่นะมื้อนี้ได้เท่าไหร่จักพันจักร้อยละ
หลายดอก 500นี่แหละ
500
อ่า
โอ้ยได้มื้อละพันมันสิได้500
บ่หลายติ น้อยๆแล้ว
หันหน้ามาตรงๆดู
โอ้ บ่ได้ร้อย
แห
ผ่านบ่ ผ่านที่ไหน ผ่าน กันไหนก่อนดิ
ไปได้ช่องนมมันมื้อนี้ได้เท่าไหร่
ฮะ
ไปจักร้อยมื้อนี้
400
ฮะ
400
400คือว่าแล้วคนนอนตื่นเช้าเนาะ
ตื่นไม่คนแก่เยอะ
น้ำบ่ไหลเนาะบ่เจอติมื้อนี้ ตื่นมาบ่ได้อาบน้ำ
บ่ได้อาบน้ำ ต้นเครื่องนั่นเนี่ยออกแห้งเลย
แอร์ในตำนานได้สารได้จักร้อยเว้าตรงๆสิ
600
บ่ว่าพันหนึ่งเลย
ยังไม่ยังเห็นมัน เฮ้ยผมนี้ก็เห็นนะ ยังไม่เห็นนะ
ดัน ดันนี่ดันเปลืองเนาะเอาเลยเหยียบนะ
เฮ้ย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  เฮ้ย เนี่ย นี่หมอเดิน
เดี๋ยวไปแผนกมายิงก่อนวะ โธ่ มีแต่คนงามๆเด้อห้องจักกันอะ แมวเอ็มให้งามวะ
แต่งหน้าเฮ็ดมาถ่าย
ป้าโธ่ตั้งแต่ให้กัก
แต่งหน้าแล้วมาถ่าย
แป้งไม้ดิทาแป้งทาแป้ง
ทำแล้ว มือจับเต้น
<laughs> เออยกโป้อีกแล้วยกมืออีกทางนี้ก็ได้ โอ้ยฮ้อนอะเด้วะ เดี๋ยวสิไปทาง เดี๋ยวสิไปหาเลียบแหละ เลียบ
โอ้ย เบิ่งสภาพกันก่อนเด้อ เบิ่งสภาพ
<laughs>
ไม่กอดไม่แก่ โอ้ย
ไผน้อยๆ นี่ <laughs> ไปเข้าห้องแซ่บๆ ว่ะ
ผู้ยัดกล้องเนาะ
มีแต่ผู้ยัดกล้องว่ะ ไม่ฮ้อนเด้ว่ะ มาอยู่นี่ในฮ้อนเลยว่ะ เหงื่อแตกเลย
เออ พัดลมพอดี ตามโต๊ะเลย สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องนี่ สบายดีพี่น้อง เข้ามารับชมคลิป
เออ คือได้ คือได้ สร้างแง่นี่
อ๋อ คือได้
ไปได้ สิสัมภาษณ์อันช่างแอร์นี่เนาะ ไปได้เฮ็ดงานมานี่จักปีแล้วมาอยู่นี่
โอ้ย อยู่นี่ก็เข้า 2 ปีแล้ว
2 ปี ได้เมียจักคนล่ะ
ผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่ง
ผู้เดียวได้เมียล่ะ
สิเอา สิหาเอาอีกบ่ หรือว่าพอส่ำนี้
ว่าสิหาอีกจักสองคน
เว้าแฮงๆ หน่อยติ เว้าให้ทางห้องจักได้ยินแหน่
สองแล้วว่ะ สอง พ่อเบิ้ลอีกสอง
พ่อเบิ้ล
พ่อเบิ้ล
เสาสองแรงสองบ่
สองแรงสองแล้ว
แล้วเงินคำได้จักแสนแหละ
บ่ได้พอดอกตอนนั้น
คือบอกว่าแสนสาหัส โอ้ย บ่ต่อไปทางนั้นเลย
ได้อยู่นิดๆ หน่อย
แล้วหนุ่มหล่อเฮาได้ซะ ไปได้ทำงานมานี่ เมื่อยบ่หรือจังได๋ หรือว่า
เมื่อยอยู่
ไปได้โสดบ่หรือว่าได้เมียแล้วเดี๋ยวนี้
ได้เมียแล้ว
ได้เมียแล้ว
เมียแล้ว
จักคนแหละ
โอ้ย บ่ตั้งบ่ถามแล้ว
เออ
เมียแล้ว
บ่ว่าแล้ว คนหล่อเนาะ ได้เมียหลาย ไปทางผู้หญิงเข้าห้องแซ่บๆ
แก้ว
ฮ้อนนั่นดีวะ ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນເວີຍ.
ຊ່ອງແປດ ຊ່ອງແປດໄດ້ບາດ.
ໂອ້ ເປັນເຫື່ອໄຫຼ. ໂອ້ ປາກເຫຼືອມໆນີ້ເຫື່ອໄຫຼເລີຍວ່າ.
ນີ້ຊິໄດ້ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຢາມເປັນຕີ. ເຊົ້ານະ.
ເອີຍ ໂອ້.
ໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ພໍແລ້ວເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍໄວ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ໂທ້ ຄືລະເບີດແຮງແທ້ວະ ຄືເອົາໜັກແທ້.
ມາພີ່ນ້ອງ
ຄລິບນີ້ກໍສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່.
ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນກັບ
ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ.
ບາຍ.